เพราะฉะนั้นนะคะได้แนวข้อสอบไปแล้วไปอ่านไปทบทวนให้ดีๆนะคะ อ้าว แป๊บหนึ่งนะ ครูลืมเคลียร์หน้าจอเมื่อกี้สอนเพื่อนห้อง10ไป อ่ะ วันนี้นะคะเนื้อหาไม่ยากนะคะไม่ยาก ง่ายมากๆ เดี๋ยวจะให้เวลาเราไปอ่าน หนังสือทำโจทย์นะคะเตรียมตัวสอบ สองคาบสุดท้ายตรงนี้ครูก็เลยจะพยายามไม่ให้การบ้านนะคะเพื่อที่จะให้เรามีเวลาไปอ่านหนังสือทบทวน โจทย์ปัญหาวันนี้เดี๋ยวพาทำ2ข้อนะคะ มีทั้งหมด2ข้อ อ่ะ ตอนนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวจะเริ่มเลยนะ เริ่มจากข้อนี้นะคะข้อนี้ข้อที่3ตรงนี้จะเป็นข้อแรกที่เราจะทำและข้อถัดไปก็คือ อยู่ในเรื่องของบันไดแล้วก็ตึกเหมือนเดิม วันนี้จะให้หาอะไรเราต้องมาลองดู เริ่มจากข้อนี้นะคะเขาบอกว่าจากรูป จงหาความยาวของเหวความกว้างของเหวระหว่างจุด P และจุด R ความยาวที่กำหนดให้นะคะเขาให้มาเป็นหน่วยมีหน่วยเป็นเมตร เสียงชัดเจนไหมลูกได้ยินเสียงชัดเจนไหม เสียงชัดเจนไหม
ชัด
ชัดนะ
เจนค่ะ
เขาบอกว่าให้เราหาความกว้างของเหวระหว่างจุด P ถึงจุด R หนูมองเห็นจุด P กับจุด R ไหมลูก เห็นไหมลูกเนี่ยเป็นความยาวที่ครูไฮไลท์ไว้ตรงนี้ลูก มันเป็นความยาวเหวจาก P ถึง R มองเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ฮัลโหลตอบหน่อยเห็นไหมลูก อ่ะ จุด P กับจุด R ที่ครูไฮไลท์สีเหลืองนะคะครูถามว่ามันสมในกันกับรูปเล็กเนี่ยด้านไหนของรูปเล็ก P กับ R สมในกันด้านไหนลูก สมในกับด้านไหนลูก
ML หรือเปล่าคะ
M หรือ N นะเมื่อกี้
M ค่ะ
PR มันสมในกันกับด้านนี้เมื่อกี้ครูอ่าน PR ก็คืออ่านจากมุมนี้ก่อนใช่ไหม PR สมในกันกับด้านนี้นะ LM ก็คือด้านนี้ที่หนูบอกเมื่อกี้คำถามต่อมาคือ แล้วด้าน NR ด้าน NR ตรงนี้สมในกันกับด้านไหนของรูปเล็ก NR ลูก
MN
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ด้าน NM แล้วสุดท้ายใช้สีแดงดีกว่า NP ตรงนี้สมในกันกับด้านไหนลูก
LN
ตรงนี้สมในกันกับด้านนี้หนูจับคู่ให้แล้วครบทั้ง3คู่หลังจากนั้นนะหนูก็มาหาความกว้างของเหวความกว้างของเหวเนี่ยเขาบอกว่าจากจุด P มาจุด R ใช่ไหมลูก ครูไม่รู้ว่ามันกว้างเท่าไหร่ครูให้มันเป็น x ไว้ก่อนติดไว้ก่อนเป็น x เคยสอนมาแล้วว่าการที่เราจะหาค่า x หรือหาความยาวด้านที่เราต้องการเนี่ยอันดับแรกเราต้องหาอะไรก่อน
อัตราส่วน
เก่งมากอัตราส่วนถามคืนว่าหนูอยากจะเอาด้านของรูปเล็กส่วนด้วยด้านของรูปใหญ่หรือจะเอาด้านรูปใหญ่ส่วนด้วยรูปเล็กแล้วแต่หนูเลย เอาด้านไหนลูก อุ้ยเลือกมาเลย
ใหญ่ส่วน
เอาอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรนะลุงลาวัน
ใหญ่ส่วนเล็ก
หนูเอาใหญ่ส่วนเล็กใช่ไหมได้เอาใหญ่ส่วนเล็กแสดงว่าในข้อนี้หนูต้องเอารูปใหญ่ส่วนด้วยรูปเล็กตลอดเลยนะในการหาคำตอบเริ่มแล้วมีด้านคู่ไหนบ้างที่เขาให้ความยาวมาครบทั้งสองด้านมีคู่ไหนลูก ด้านไหนลูก คู่ไหนคู่ไหนที่เรารู้ความยาวทั้งสองคู่ทั้งสองด้านเลย
NR แล้วก็ MN
NR เอารูปใหญ่ขึ้นก่อนส่วนด้วย NM รูปเล็ก NR ยาวเท่าไหร่
120
120ส่วนด้วย N ตัว M นะเนี่ย NM ยาว30ตัดทอนได้ตัดทอนได้เหลือเท่าไหร่ ตัดทอนได้อันดับแรกเวลาที่หนูตัดถ้าหนูอยากให้มันง่ายนะหนูเอา0ตัด0ก่อนเหลือ12ส่วน3เอา3ตัดลูก3คูณอะไรเป็น3เอา0ตัดตรงเนี้ยหนูได้12ส่วน3อ่ะเหลือเท่าไหร่อ่ะตัวเลขง่ายแล้ว เท่าไหร่ลูกง่ายมาก2ส่วน3หมายถึงว่า12ส่วน3หมายถึงว่า12ถูกหารด้วย3เหลือเท่าไหร่
4
ได้4เหลือ4แสดงว่าตรงเนี้ยเหลือ4หนูต้องการหาความกว้างของเหวมันก็คือด้าน PR หรือเรากำหนดให้มันเป็น x x ตรงเนี้ยอยู่ด้าน PR ซึ่งด้าน PR เนี่ยสมในกันกับด้านไหนนะ L อะไรนะลูก
LM
R L M PR เอารูปใหญ่ขึ้นก่อน PR ส่วนด้วย LM ถ้าจับมาทำเป็นอัตราส่วนมันจะเท่ากับ 4 ที่เราหาออกมาได้เมื่อกี้ คราวนี้ PR ของเรายาวเท่าไหร่ไม่รู้ให้เป็น x M อ่ะ LM ยาวเท่าไหร่นะ LM
25
25 ฝั่งขวาเท่ากับ 4 อ่ะ หนูย้ายข้างหาค่า x x ของเราได้เป็นเท่าไหร่ลูก เดี๋ยวนะ จัดการกับหน้าจอก่อนกระดาษไม่พอครูไม่อยากย้าย ครูไม่อยากย้ายข้าง โอเค เรียบร้อย อ่ะ ย้าย 25 ขึ้นไปคูณ เป็นเท่าไหร่ลูกค่า x เนี่ยหนูย้าย 25 ขึ้นไปคูณกับ 4 เป็นเท่าไหร่ลูก25 จากหารย้ายขึ้นไปฝั่งตรงข้ามกลายเป็นคูณ หนูก็จะได้ 4 คูณ 25 เป็นเท่าไหร่ลูก ตัวเลข
100
100 ตัวเลขง่ายมาก โจทย์ข้อนี้มีหน่วยเป็นอะไรลูก โจทย์ให้มา มีหน่วยเป็น
เมตร
เมตร แสดงว่าความกว้างของเหวเท่ากับเท่าไหร่ลูก มีกี่เมตรลูก
100
100 เมตร 100 เมตรนะคะ 100 เมตร ข้อนี้ผ่านไหม ผ่านไหมลูก
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
ผ่านนะ ข้อนี้ไม่ยากนะ ง่ายๆเลยนะ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยไม่ยากเหมือนกัน ในบทนี้ครู confirm ได้เลยว่าไม่มีข้อไหนยากเลย เราทำได้แน่นอน แต่ขั้นตอนการคิดและการมองภาพเนี่ย อาจจะซับซ้อนนิดนึง เริ่มจากแล้วรูปโจทย์ข้อนี้มีรูปภาพมาให้ ซึ่งมันง่าย ถ้าโจทย์ข้อไหนมีรูปภาพมาให้ประกอบเนี่ย ง่าย คำนวณง่าย ครูอ่านโจทย์ก่อน โจทย์บอกว่า บันไดยาว 4 เมตร พาดอยู่ผนังตึก เมื่อช่างทาสีปีนขึ้นบันไดไปได้ 2/3 ของความยาวของบันได ทำแปลงตก ถ้าจุดที่แปลงตกลงมาเนี่ย ถูกพื้นดินจากผนังตึก 0.3 เมตร จงหาว่าเชิงบันไดอยู่ห่างจากพื้น อยู่ห่างจากผนังตึกเท่าไหร่ เชิงบันไดหมายความว่าบันไดตรงเนี้ย ตรงที่ตั้งดินอยู่ลูก เราเรียกเชิงบันได เชิงบันไดเนี่ยอยู่ห่างจากผนังตึกเท่าไหร่ ไม่รู้ให้เป็น x นี่คือ x นี่คือตัวที่เราต้องการหา กลับมาวิเคราะห์โจทย์ ประโยคแรกโจทย์บอกว่าบันไดยาวกี่เมตรนะลูก กี่เมตรนะ นี่ไง ประโยคแรกเลยลูก
สี่เมตร
4 เมตร แสดงว่าหนูวัดจากพื้นดินเนี่ยตรงเชิงบันไดเนี่ย ไปถึงปลายบันไดเนี่ยทั้งหมดเลยของบันไดตรงเนี้ยมันยาว4เมตร บันไดยาวทั้งหมด4เมตร คราวนี้เขาบอกว่าเมื่อช่างทาสีเนี่ย อันนี้คนคนนี้เป็นช่างทาสีนะ ช่างทาสีขึ้นบันไดไปได้2ส่วน3 2ใน3 2ใน3แปลว่าอะไร เขียนเป็นตัวเลขเขียนได้ว่าอะไรลูก2ใน3คืออะไรลูก ลุงลาวันเหมือนจะตอบเลย ตอบเลยลูก
สาม
2อะไรนะ2อะไรนะ
2/3
ใช่2ส่วน3ของความยาวบันได2ส่วน3ของความยาวบันไดแปลว่า2ส่วน3คูณกับความยาวบันไดมีค่าเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ความยาวบันไดเมื่อกี้โจทย์ให้มากี่เมตรนะ
4 เมตร
4เมตรถูกต้อง หนูก็เอา2ใน3แปลว่า2ส่วน3คูณ4ความยาวบันไดทั้งหมดมี4ก็เอา2ส่วน3คูณ4หนูจับคูณเลยลูก2คูณ4เป็นเท่าไหร่ลูก
8
8มีส่วน3ด้วยส่วน3ตรงนี้ไม่ต้องคูณกับใครดึงมาแสดงว่า2ใน3ของความยาวบันไดนั่นก็คือ8ส่วน3พูดง่ายๆเลยก็คือ ช่างทาสีเนี่ยปีนขึ้นบันไดไปได้8ส่วน3เมตร ไปได้8ส่วน3เมตร แล้วระยะทางของบันไดที่เหลือล่ะมันเหลือเท่าไหร่ ถ้าช่างปีนขึ้นไปได้8ส่วน3แสดงว่าบันไดที่เหลือที่ยังไม่ปีนขึ้นไป มันยาวทั้งหมด4เมตรใช่ไหมลูกมันยาวทั้งหมดบันไดยาวทั้งหมด4เมตรหนูก็ลบออกจากระยะทางที่ช่างปีนขึ้นไปเนี่ยเป็น8ส่วน3มาหานะ คำในการลบเศษส่วนตรงนี้หนูต้องทำส่วนให้เท่ากันซึ่งเลข4ตรงนี้4ตัวเดียวโดดๆมันคือ4ส่วนอะไรลูก
4/3
4ส่วนอะไร4ส่วนอะไร
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ใช่มันคือ4ส่วน1นะหนูต้องการทำให้เลข1ตรงนี้กลายเป็นเลข3ทำส่วนให้เท่ากันเอาอะไรมาคูณ จาก1ทำให้เป็น3เอาอะไรมาคูณลูก
3ส่วน3
3ส่วน3ถูกต้องเวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนเอา3คูณทั้งเศษและส่วนพูดง่ายๆก็คือเอา3ส่วน3เข้ามาคูณ4ส่วน1ช่วยกันคิด4คูณ3เป็น4 3เป็นเท่าไหร่ลูกตรงนี้
12
12เก่งมากส่วน1คูณ3เป็น3ลบกับ8ส่วน3ตอนนี้ส่วนเท่ากันหรือยัง
เข้าแล้วค่ะ
เท่าแล้วนะคราวนี้ถ้าส่วนเท่ากันแล้วหนูหาต่อได้โดยการเอาเศษ คือ12ลบ8ลบกันเลย12ลบ8เหลือเท่าไหร่
4
หนูจะหาออกมาได้เป็น4ส่วน3แสดงว่าระยะทางบันไดที่เหลือที่ช่างยังไม่ขึ้นไปตรงนี้เป็น4ส่วน3เมตร พูดง่ายๆช่างเดินขึ้นจากบันไดไปแล้วเนี่ยได้8ส่วน3เมตรระยะทางที่เหลือก็คือ4ส่วน3ทำไมครูต้องหา ตรงนี้ เรามาดูนี่เดี๋ยวครูจะพาวิเคราะห์ โจทย์นะคะ จากรูปภาพที่เราวิเคราะห์มาเมื่อกี้นะคะ จากรูปภาพที่เราวิเคราะห์มาเมื่อกี้ อ้าว เดี๋ยวนะมันขีดมั่วมากเลยเดี๋ยวครูลบก่อน โอเคเรียบร้อย อ่ะเอาหลบมุมไว้ตรงนี้วิธีการคิดอันนี้กระดาษทดนะอันนี้กระดาษทดนะ จากรูปภาพที่เราทดลงไปเมื่อกี้มันอาจจะดูสับสนวุ่นวายมันดูอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยววิเคราะห์ใหม่อันนี้เป็นรูปบันได อันนี้เป็นระยะห่างจากเชิงบันไดมาถึงตัวตึก อันนี้เป็นตึกนะที่อยู่ขวามือเป็นตึกคราวนี้ตึกของเราเวลาสร้างเนี่ยเขาจะสร้างตั้งตรงกับพื้นดินพูดง่ายๆก็คือมันตั้งฉากใช่ไหมลูก เวลาสร้างตึกต้องสร้างตั้งฉากกับพื้นดินแสดงว่ามุมที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็นมุมตั้งฉาก คราวนี้ วิเคราะห์โจทย์ โจทย์บอกว่าช่างเนี่ยขึ้นบันไดไปได้8ส่วน3ของบันได ก็คือ2ใน3ของความยาวบันไดเมื่อกี้เราหาออกมาได้8ส่วน3เส้นสีดำตรงนี้แปลว่าช่างขึ้นไปได้ตรงนี้นะได้8ส่วน3นะ ขีดไว้ก่อนสีดำตรงนี้ ตรงนี้ช่างขึ้นไปได้8ส่วน3เมื่อช่างขึ้นไปได้ปุ๊บทำแปลงตกลงมาถึงพื้น แปลงทาสีตกลงมาซึ่งโจทย์บอกว่าระยะทางที่ทำแปลงทาสีตกถึงพื้นเนี่ย จากพื้นที่แปลงตกลงมาปึ๊ก ห่างจากผนังกี่เมตรนะลูก นี่ แปล
0.3
0.3 เมตร แปลงตกลงมาห่างจากผนัง 0.3 แล้วคราวนี้เวลาที่แปลงมันตกลงมาเนี่ยมันตกลงมาเป็นแนวดิ่ง แสดงว่าตกลงมาเป็นแนวดิ่งแนวตรงปุ๊บ คนของเราหรือช่างของเราที่ยืนอยู่บนบันไดเนี่ยถ้าแปลงตกลงมาถึงพื้นเนี่ยห่างจากตึก 0.3 แสดงว่าคนก็ห่างจากตึกเท่าไหร่ลูก จุดเดียวกันที่แปรงตกลงมาเลย เท่าไหร่นะ
3
0.3 เท่ากัน ห่างคนอยู่ห่างจากตึก 0.3 เท่ากันเลยกับแปรงที่หล่นลงมาเมื่อกี้ คราวนี้ เมื่อหนูได้ตรงนี้ปุ๊บ เมื่อกี้หนูหาออกมาได้อีกว่า แสดงว่าระยะทางของบันไดที่เหลือที่ช่างยังไม่เดินขึ้นไปเนี่ย หนูหาออกมาได้เหลือ 4/3 เมตร นี่คือรูปภาพที่หนูวิเคราะห์ออกมาได้ สิ่งที่โจทย์ต้องการ โจทย์ถามว่าแล้วบันไดเนี่ย เชิงบันไดเนี่ยอยู่ห่างจากผนังตึกตรงเนี้ยกี่เมตร เราให้เป็น x ให้หนูมองภาพเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป รูปแรกเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปเล็กที่ครูไฮไลท์สีเหลืองตรงนี้หนูมองเห็นไหมลูก เห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นไหมลูก ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมรูปเล็ก ส่วนสามเหลี่ยมรูปใหญ่ให้มองแบบนี้เลย เป็นรูปใหญ่ๆแบบนี้เลย สีฟ้าให้มองเป็นสามเหลี่ยมสีเหลืองกับสีฟ้า คราวนี้ครูอยากจะวาดใหม่เพื่อความชัดเจนขอวาดใหม่อีกรอบหนึ่ง เอารูปเล็ก อันนี้เป็นรูปเล็ก สามเหลี่ยมรูปเล็กตรงนี้ นี่สีเหลือง ตรงนี้ยาว 4/3 ตรงนี้ยาว 0.3 และสามเหลี่ยมรูปใหญ่ อันนี้เป็นรูปใหญ่นะ รูปใหญ่ตรงพื้นตรงนี้คือเชิงบันไดห่างจากตึก ยาว x เมตร ไม่รู้ว่ามันยาวเท่าไหร่ให้ยาว x เมตร คือสิ่งที่เราต้องการหาพอดีเลย แล้วบันไดเนี่ยมันยาว 4 เมตร ใช่ไหมโจทย์บอกมาว่าบันไดยาว 4 เมตร เรายึดรูปภาพทั้งหมดเลยนะ ความยาวของบันไดทั้งหมด เพราะเรามองเป็นรูปใหญ่ อ่ะ พอถึงตรงนี้ปุ๊บ หนูวิเคราะห์ออกมาเป็นสามเหลี่ยมสองรูป เป็นรูปเล็กกับรูปใหญ่ ตอนนี้หนูต้องการที่จะหาว่าเชิงบันไดเนี่ยอยู่ห่างจากผนังกี่เมตร หนูต้องหาอะไรก่อน อันดับแรกก่อนที่จะไปเทียบค่า x
อัตราส่วน
เก่งมากอัตราส่วน ก่อนที่จะไปหาอัตราส่วนเทียบด้านก่อน ครูถามว่า เดี๋ยวตั้งชื่อให้มันก่อนมันเรียกยาก ตั้งชื่อด้าน เอารูปเล็กเป็น A สามเหลี่ยม ABC รูปใหญ่ DEF เอาง่ายๆ A B C D D E F ด้าน DF ของรูปใหญ่ สมในกันกับด้านไหนของรูปเล็ก
เอซี
เก่งมาก AC แล้วด้าน DE ของรูปใหญ่ สมในกันกับด้านไหนรูปเล็กลูก
เอบี
AB แสดงว่า EF ที่เหลือก็จะสมในกับด้าน BC ทันไหมด้านนี้จะสมในกัน คราวนี้จากที่หนูจับคู่ทั้ง3คู่แล้วมีคู่ไหนบ้างที่หนูรู้ความยาวทั้ง2ด้าน ด้านไหนลูก
ED กับ BA
ED กับ BA เก่งมาก ED กับ BA แสดงว่าถ้าหนูจัดรูปแบบนี้ ED ส่วนด้วย BA แสดงว่าหนูเอารูปใหญ่ส่วนด้วยรูปเล็กใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าหนูเอารูปใหญ่ส่วนด้วยรูปเล็กหนูต้องใช้รูปใหญ่ส่วนด้วยรูปเล็กตลอดทั้งข้อนี้ ในการหา คราวนี้ ED มันยาว 4 ส่วนด้วย BA ยาว4ส่วน3จำได้ไหมเวลาเจอโจทย์ประเภทนี้ หนูเจอ5ส่วน2ส่วนด้วย4ส่วน3สมมุตินะ ส่วนด้วย4ส่วน3เวลาที่หนูหาเศษส่วนซ้อนกันอยู่แบบนี้ตัวเศษเราจะยึดเส้นที่มันยาวที่สุดเส้นส่วนที่มันยาวที่สุดเป็นหลัก ตัวเศษคือตัวที่อยู่ด้านบน ตัวส่วนคือตัวที่อยู่ด้านล่างเศษส่วนตัวเศษอยู่ด้านบนตัวส่วนอยู่ด้านล่าง เวลาที่เราจะหาค่าของไอตัวเศษที่มันซ้อนกันตัวเนี้ยเศษส่วนซ้อนกันแบบนี้หนูจะต้อง ยึดตัวด้านบนเป็นหลัก5ส่วน2เศษส่วนแปลว่าหารกันอยู่เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากตัวส่วนที่อยู่ข้างล่างเป็น4ส่วน3เราจะเขียนสลับเป็น3ส่วนอะไรลูก
สี่
3ส่วน4แล้วเราก็จับคูณกันปกติเอา5คูณ3เป็น15ส่วน4 2คูณ4เป็น8นี่คือวิธีการหาอีกครั้งหนึ่งถ้าหนูเจอ6ส่วน7ส่วนด้วย8ส่วน9หนูถามก่อนว่าตัวเศษของหนูคืออะไรตัวเศษคือ ตัวที่อยู่ด้านบนลูกคืออะไรลูก
6ส่วน7
6ส่วน7เก่งมากตัวส่วนคือ
8ส่วน9
8ส่วน9โอเค เวลาที่หนูหาหนูก็เปลี่ยนจากเศษส่วนเป็นการหารหนูก็เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนด้านบนเหมือนเดิม6ส่วน7 6ส่วน7คูณอยู่กับเอาด้านล่างกับเศษเป็นส่วนจาก8ส่วน9เป็น
9ส่วน8
9ส่วน8นี่คือวิธีการคิดถ้าเราเจอเศษส่วนแบบนี้ อ่ะคราวนี้นะ สิ่งที่หนูเจอตอนนี้ด้านบนเป็นเลข4ตัวเศษอ่ะพูดง่ายๆตัวเศษเป็น4แต่ตัวส่วนเป็น เศษส่วนใช่ไหมลูก หนูก็สลับแค่ตัวส่วนหนูก็จะได้เป็น4คูณอยู่กับอะไรเอ่ย
3ส่วน4
ใช่จาก4ส่วน3เปลี่ยนเป็น3ส่วน4คราวนี้เลข4กับเลข4ตัดทอนกันได้ไหมลูก ตัดได้ไหม4ตัด4ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้4ตัด4เหลือใคร เหลือใครลูก เหลือใครเหลือใครเหลือ3ตรงนี้อัตราส่วนของเราหาได้ออกมาเหลือ3วิธีการหาต่อไปคือเราต้องการหาค่า
เหลือสาม
x หรือพูดง่ายๆก็คือพูดต้องการหาว่าเชิงบันไดอยู่ห่างจากตึกเท่าไหร่ ค่า x ที่เราต้องการหาอยู่ด้านไหน อยู่ด้านไหนลูกของรูปสามเหลี่ยม
ดีเอฟ
DF เอาตอนนี้หนูมองเห็นหน้าจอครูไหมลูก อ่ะมาแล้ว DF สมในกันกับด้านไหนของรูปเล็ก
เอซี
AC โอเค ถ้าหนูจับเทียบแบบนี้นะคะ หนูก็จับเท่ากับ3เพราะอัตราส่วนที่หาออกมาเมื่อกี้เท่ากับ3หาออกมาปุ๊บ DF เมื่อกี้เราให้เป็น x แทนค่าด้วยตัว x ส่วนด้วย AC ยาวเท่าไหร่ลูก
0.3
0.3 โอเค กระดาษไม่พอ จะต้องจัดหน้าใหม่ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอเค ได้ออกมาแล้ว AC ของเรายาว 0.3 ฝั่งขวาเท่ากับ 3 คราวนี้หนูหาค่า x ลูก หนูหาค่า x หนูก็ย้าย 0.3 ขึ้นไปคูณ 0.3 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ลูก 0.3 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่ลูก ตัวเลขง่ายมาก 0. เท่าไหร่ 0.3 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่ลูก เฮ้ย 3 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่ 3 คูณ 3
0.9
0.9 0.9 มีหน่วยเป็นเมตร แสดงว่าเชิงบันไดอยู่ห่างจากผนังตึกกี่เมตรลูก
0.9 เมตร
ถูกต้อง เชิงบันได ห่างผนังตึก 0.9 เมตร อ่ะ ทำได้ไหม ข้อนี้ใช้เวลาคิดนานนิดนึง แต่มันก็ไม่ยากมากเท่าไหร่ ทำได้ไหมลูก ไหวไหม ทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ อ่ะ สำหรับวันนี้ครูพาทำ2ข้อ เพราะเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปอ่านหนังสือสอบคาบต่อไป เราจะเจอกันอีกทีในคาบไหนนะ วัน
วันศุกร์
ศุกร์ ใช่ แสดงว่าเราจะสอบวันศุกร์นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวสไลด์วันนี้ครูจะส่งให้ในแชท ขอเช็คชื่อก่อน เช็คทันอยู่ใช่ไหม ทันแหละ เวลาเหลือ อ่ะ เตรียมเปิดไมค์ขานชื่อตัวเองนะ เดี๋ยวเปิดรายชื่อแป๊บหนึ่งลูก